ไปตีสิเหลือ ไปสิเหลือใจใจเราเออบ่าวอำเภอ ก่อนต้องเท้าเก็บผู้พี่พี่เนี่ยล้างคนนี้พี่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  แม่ตายเอาหนูไม่
สวัสดีค่ะ ไม่ได้ยินแล้ว
ก็นี่ เฮ้ย
เนี่ย
แว่นฟ้าหมดเลย <laughs> วันนี้เรามาทำบุญปีใหม่ เรามีแต่ของมาถวายของดีๆทั้งนั้นเลย อาทิเช่นลาบหมูขนุน แล้วก็ แล้วก็ขนมหวาน <laughs> เออถ้วยฟู
ถ้วยฟู ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้
ชีวิตก็จะรุ่งเรือง
ไปค่ะ ไปทำบุญกัน
มะนาว
ทำอะไรคะ
เอ่อทำลาบหมู
ทำลาบหมูไปไหน
ไปใส่บาตร
ไปใส่บาตร
เอาลาบเลยตอนเช้า
วันปีใหม่นะคะ เริ่มต้นอย่างดี
น้ำมะนาว เปรี้ยวหลายก็กินกันไม่ได้
โหน้ำมะนาวเยอะนะ อย่างน่ากินอ่ะ จะได้มีลาบ อืม ตักข้าว ถวายพระ
ใหญ่ไปหมดอ่ะ
ฮะ
จ้ะมันใหญ่
ไม่ใหญ่หรอกแม่ซื้อมาไว้สองลูกจักอยู่ตรงไหน
นี่ถาดนี่จริงหนูเคยเห็นมันมีสองอัน
มีอันเดียว อันนี้ก่อนสองอันให้แม่ซื้อมา อันนี้แพงกว่าอันนี้หน่อยนะถาดอ่ะ
สวย
อันนี้ลูกสิบเก้าบาทนะ
ขนม แล้วก็ ไม้ แล้วก็เงินทำบุญนะคะ ไปทำบุญกันเถอะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นลาบหมู
เอาตักไหม
ตัก
สองสามสี่ห้า แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า สุโขปัญญาตอุตโย การสั่งสมก่อสร้างขึ้นทำบุญสร้าง
ตักบาตรตรงนู้นเสร็จนะคะเขาก็จะมาเอาน้ำนะคะเทใส่
ที่มาร่วมการบริจาคแล้วทางวัดก็จัดสรรจัดสร้างให้พี่น้องได้เห็นได้ชมได้รู้เห็น
ไอ้นี่พระ อยู่ตรงนู้นสิ
นะว่าเป็นอย่างไร นะวัดของเจ้าอาวาสจัดให้เรียบร้อยนะครับ ดูหรือเป็นเห็นอยู่ทุกวันนี้ว่าเป็นอย่างไร
มาทำบุญ
นะครับ ขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านได้แล้วนะครับขณะนี้ก็
ทำบุญนะคะ
เจ็ดนาฬิกา
เขียนรายชื่อทำบุญ
ยี่สิบห้านาที นะใกล้แล้วใกล้พระพุทธเจ้าได้ขึ้นสู่สันตราแล้วฉะนั้นก็ ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธา
นี่สมุดทำบุญกับวัด
วันนี้การเลิกดียามดี เริ่มดียามดีที่ท่านจะ
แป๊บมามา
อ่ะ
ได้เริ่มบุญใหม่ ในวันนี้ เป็นหลักฐานที่ท่านจะอยากมาดู รายการเงินของท่านที่บริจาควัดวันที่เท่านั้นเท่านั้นที่ท่านบริจาคไป มีรายชื่อทั้งหมด
แม่แม่บอกหน่อยสิมันมันสื่อยังไงบ้าง
ข้าว ข้าวเหนียว
อันนี้คืออะไรทำไมต้องไหว้
ก็ลาบมันมีโชคมีลาภอ่ะ
มีโชคมี
นี่
เอออันนี้ขนุนนี่ค้ำจุนอุดหนุน
ลาภ
อื
อ๋อ
นะเขามีชื่อของเขา
ม จ้ะอันนี้เขาหยิบ
แล้วข้าวเหนียวอ่ะ
ก็ข้าวมีสองแบบ
ข้าวเหนียวนี่คือตายายเขาชอบกินไง
อ๋อ
ย่าตายายชอบกินมันก็ต้องทำให้ครบไง
ใช่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
นี่
ลาบหมู
นี่แล้วก็
ยำขนุน
ขนมหวานก็มีทอง
น้ำหวานมีทอง
เออ ก็ได้อะลูก
เนาะ
มันนัก ง่ายดีเออนะ
ถวายพระ
เชิญดวงวิญญาณของตาสบายสีคงคาเนาะ อย่าเจริญสีคงคาเนาะโตสีคงคาเนาะ โตของมือแม่